ตายก่อน
สบายดีพี่น้องสบายดีตอนบ่ายพี่น้องเอ้ย เฮาก็สิเอาจิหล่อใส่ธงเนาะ ส่วนนี้นางอ้ายก็สิ ก้อยนางมาฝากแม่นางให้นางจัดการโลด สบายดี ก้อยแล้วแล้วก็เอาให้นางเอามาให้อันละสาวเนาะหรือว่าแม่ แม่นางเอง นี่ใส่เบิ่งใกล้ๆพี่น้องจ๋าจิหล่อเนาะ หลังจากนึ่งเสร็จนะคะ
ฮะ
ก็สิมีตัวไข่นะพี่น้อง ซื้อกับแม่น้องดำมาขึ้นนะตัวบ่ใหญ่เนาะ
ห้าม ตัวน้อง
แต่ซื้อกับลูกยายตะเคียวนะตัวใหญ่มากนะ นะคะ นี่พี่น้องจ๋า อืม
นางลายตัว
อืม ก้อยไปจ้ะ
ที่ว่าสแกนให้คิดเล็กไปน้อยว่าสจีเอา
แล้วก็หาขี้เล็กบ่มีพ่อย
คือบ่ทันโป่งนะคือว่า
อืม
อยู่อยู่เพิ่นมันจะเคี้ยวตาแล้วกง
อืม
ตาเรา บุโป่งร้อยเรา
สบายดีพี่น้องอีกรอบสองเนาะก่อนอื่นก็ขอขอบคุณพี่สาวคนสวยหลายๆเด้อที่ซื้อข้าวสารไอ้ซื้อข้าวเปลือกน้ำเฮาเนาะ ให้ <coughs> ครอบครัวน้องมอส แต่ว่า
สวัสดีพี่น้อง
คนที่บ่ให้นะพี่น้องเอ้ยมาเม่น
แมน
เออว่าเฮานี่คอเนาะ แต่ว่าเอื้อยเพิ่นใจเต็มใจให้เพิ่นก็บ่ได้ว่าอิหยัง แต่คนที่บ่ให้นะไปหาเว้ากับเขาว่าเขาขี้คร้านนั่นนั่นแนวนี้เนาะ <coughs> อืม เออไม่ทำงานทำการเลยอ่ะอืมโตแล้วได้ลูกได้เมียแล้ว บ่เฮ็ดงานเฮ็ดการได้จังไดพี่น้อง ทำไร่ทำนาก็คืออาชีพซุมเฮา เออ ซุมเจ้าก็อาชีพซุมเจ้าก็คือว่าเฮ็ดงานเนาะ อาชีพซุมเฮานี่ ไอ้ดำนาเกี่ยวข้าว ดำนาแล้วมันก็ไปปลูกโมอืม
โอ้โหคาย
ปลูกโมก็ต้องมาดูแลมันพี่น้องปลูกโมเจ้าบ่ใส่ปุ๋ยใส่ฝุ่นเจ้าสิได้สแต็กบ่
อืม
อ้าวเรื่องจริงนะคะ อันนี้นะ แต่เขาบ่ทำมาหากินเขาคือคือสิมีเงินซื้อข้าวกิน เออจนพอเฒ่าเขาเจ้าเขาเขาก็หาซื้อเนาะ หาว่ามันขี้คร้านนั่นนั่นแนวนี้ว่าซั่น ถ้ามันขี้คร้านมันสิได้เฮ็ดนาเป็นทุ่งบ่ เออ โอ้ยดราม่าขนาดเลยเรื่องกันบักมอดนะ มันนั่น ถึงเจ้าสิดราม่ามามันก็อ่านบ่เป็นดอกคอมเมนต์นะยกเว้นอันดอกคูณสิอ่านให้ฟังเนาะ เอื้อยผู้คนให้นะเพิ่นบ่ได้ว่าหยังดอก เรื่องให้ข้าวให้น้ำว่าซุมเฮานี่ขอ ขอให้หลานว่าซั่น เขาไปเบิ่งในในช่องบอยเมื่อวาน ศูนย์แทนอยู่ พี่พี่คนสวย เอื้อยจ๋าจัดไม่นะคะ จัดไม่เขาอย่างเด้อพี่เด้อ จัดมาแล้วก็อย่าลืมส่งค่ารถน้องสิเมื่อสุรินทร์เมื่อหับเมื่อหับน้องเท็นน้องน้ำมาอีก โอ้ให้เขา กัด ตายเบิ่ง กัดตอตายเบิ่ง เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ส่งค่ารถแม่น้องเท็นห้าพันนะคะแบบนี้นะ โพดโพ เฮ็ด เพราะว่าโหเฮ็ดงานเหตุการณ์ว่าซั่น ก็คืองานเขาแล้วพี่น้องไปดำไร่ดำนาอาชีพซุมเฮาเนาะอาชีพทำนาเนาะ ซุมเพิ่นก็อาชีพเฮ็ดงานเนาะเฮ็ดงาน อ่าเฮ็ดงานซื้อข้าวกิน จ่ายค่าห้องจ่ายค่างวดรถ
หาไปคักกับพี่น้อง
เก็บผักใส่เลย
อ่าอยู่เสียแล้วผมบ่
ใส่ผักหยัง เอาหัวโบกมาซอยเออหอมเปรย์มีอยู่เว้ยเห็นอยู่ทางเหนือน่ะ
เอาไป นะ
บอนสู้ทางหยานะ คอมเมนต์ว่าโอ้ยมีแต่ขอก็ก็เท่ากับเหมือนขอนั่นแหละว่าซั่น เขาไปถ่ายคลิป ไปถ่ายคลิปบอกว่ามอสอันหาหน่อไม้มาให้อาเด้ออาสิแบ่งข้าวสารให้กิน แล้วพี่เพิ่นเห็นคลิปบอยเนาะแล้วก็ แชทมาหาบอยเลยว่า คิดว่าพ่อน้องมอสเบิดข้าวแท้จริงแล้วน้องมอสเบิดข้าวกิน เดี๋ยวพี่จะเดี๋ยวพี่จะซื้อให้นะอ้าว แล้วเพิ่นเต็มใจให้เฮาเนาะบุญบุญกันบุญกุศลคือเพิ่นเนาะ แต่ว่าคนที่บ่เฮ็ดบ่ให้นะ มักมาว่าให้ซุมเฮา เออ มักคอแนวนั้นแนวนี้ว่าซั่น แลซุมเจ้าน่ะขอได้บ่ ขอให้ เอฟ ซี ซุมเฮาน่ะซื้อข้าวให้ซุมเจ้ากินน่ะได้บ่ ลองขอเบิ่งเด้อซ่า <coughs> นะคะ เฮานั้นเฮาบ่ บ่อันนี้เฮาบ่อันนี้ดอกเด้อเฮาบ่มัก บ่มักเว้าหลาย คือกันกับเฮามาอยู่ลาวนั่นแหละก็เว้าให้เฮาว่า แม่น้องเท็นน่ะ ว่าคิดถึงลูกคิดถึงผัวแต่เจ้าของมากินดีอยู่ดีอยู่ลาว อืม กินดีอยู่ลาวไม่ยอมกลับมาหาลูกหาผัวว่าซั่น เอาให้เฮานะ
หมอบอยังไงจน
ไปเอาพัก
ไป
หลัง
ได้กี่ถุง
สาม
สบายดีปานลุง
สวัสดีครับ
สบายดีพี่ลุงก่อน
สวัสดีครับ
สบายดีพี่ลุงก่อน
มองกำลังตื่นแต่นอน
เดี๋ยวเดี๋ยวมาอะไรสตาร์เคียวพี่น้อง
หัวหัวหัวตาเขียว
มาลงแต่แอลอีก
ปานปานก็อีกต่างหาก หัวหัวขั้นหัวเลยนะ
มาก่อนนะ
ตะกี้ว่าน้องสลาขี้ข้านอุ้มแต่ลูก บ้านนี้ก็ล่ามห้าวมดอันว่าสุเฮาแล้วก็เขาให้ ร้านกินนั่นนั่นนี่
ให้ฉันอุ้มลูกฉันแล้วจะให้ฉันอุ้มลูกใครคะ
อุ้มอุ้มลูกหมาไง
ลูกฉันนะคะ
ว่ากับคนนั้นว่ากับคนนี้ อย่าลืมนะพี่เด้ออันส่งคารถนู้นแน่ ให้เขากัด ต่อตายโลด
ตัดเปีย
อืม แล้วพี่ส่งคารถแม่น้องเท็นนะไปรับลูกมาลาวน่ะ ให้ห้าพันเลยแบบสี่น่ะ
สักหมื่นหนึ่ง
สักหมื่นหนึ่งก็ได้แบบ อืม
เอฟเสือก็จะ
เกาหลีมือหรือไต้หวันที่อยู่เกาหลี
เกาหลีผี
พี่คนเกาหลีน่ะที่ซื้อเขาให้น้องมอดน่ะ
กินบ่ มาจะกินนมนี่ กินนมนี่ กินนม กินนมนี่
ไปเฮ็ดงานอยู่ไทยก็อ่านหนังสือบ่เป็นบ่งอด เออ อ่านหนังสือบ่เป็นมันใส่มันก็ยาก เรียบร้อยพี่น้องแล้วกำลังจ่อยมากอันนี้เนาะ
ไปไหน
สาวจ่อยกำลังไปเอาผักมาก้อย
แล้วเอาหน่อย โอ้ตบใหม่ๆมันใจไม่หอดมือ
อืมแล้วต้มใหม่ๆ เบิ่งไปเบิ่งให้ปลาลูกเบิ่งก่อน พี่น้อง บ้านพวกหนูสิเรียกอัน ขี้เหลาเนาะขี้เหลาต้มบ้านเฮานะ เอามาปรุงเนาะ มาปรุง ใส่ข้าวคั่วพริก ใส่พริกผงน้ำเอาไว้นี่นะ ใส่พริกผงข้าวคั่วแล้วก็หมักเดือเนาะ ถ้าเป็นภาคอีสานก็น่าสิฮู้อยู่มั้งแต่ว่า ถ้าคนไทยอีหลีจะว่าบูจักขี้เหลาที่เฮาเขาเจ้าต้มเนาะ แล้วกรองเอาน้ำเหลาเด้ แซ่บ เม่นมาบอกกันด้วยพี่น้องถ้าบ่ได้เคยกินน้ำขี้เหลา พี่น้อยกินเป็นไหมคะ ขี้เหลาค่ะ ต้มมาใหม่ๆ ก็ขอบคุณทุกคอมเมนต์ทุกกำลังใจเนาะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านที่คอย support ร้านสีเขียว ก็ขอให้อยู่ดีมีแฮงให้ร่ำให้รวยเนาะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงเฮงๆรวยๆเด้อขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านที่เบิ่งคลิปบ่ข้ามโฆษณา ฝากเป็นกำลังใจให้เฮาในเด้อจ้า แล้วก็ขอบคุณพี่สาวคนสวยหลายๆเด้ออย่าลืมส่งคารถหนูเด้อจ้า ให้กระเจ้ากัด ลิ้นตายไปเลยเนาะ เดี๋ยวหนูก็จะกลับไปรับพ่อน้องเท็นน้องน้ำน้องแกมมาลาวกับพ่อ นะคะ ไปเลยพี่น้องสบายดีสบายดี